หมูกรอบไง
กรอบฮ่องกงนะครับ โอ้โห
ตื่นตื่นตื่น
คล่องกันเลย โอ้ทานพร้อมกันเลย
Korn and Grace Family กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันตรุษจีนนะคะ วันนี้ใส่สีแดงกันทุกคนเลยเฮงๆกันทุกคนนะคะ วันนี้วันเที่ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันครับเฮียเกต
ไปกินของอร่อยกันนะครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวติดตามกันนะคะว่าจะไปทานอะไร แล้วก็ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ ก็สั่งอะไรครับ
มาม่าอะไรบ้าง
ฮักเก๋ามาของฮักเก๋า
เอา
ฮะเก๋าเฮียเกตล่ะ
เอา งั้นลองเป็นเซตดูไหมลูก เป็นที่หมี่จานเล็กเนาะ ครับผมครับผม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงร้านติ่มซำแล้วนะคะ วันนี้มาทานติ่มซำตรุษจีน ทานของอร่อยๆในวันตรุษจีน ใส่เสื้อสีอะไรเฮียเกตครับ
สีแดงครับ
สีแดงค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
นะครับ
รอแป๊บนึงนะครับ
เอาคุณตั้มเราเป็นที่จัดงานนะหรือก็จะเป็นที่ถ่ายรูปเหมือนกันตรงนั้น
หิวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ มีชุดอาหารเข้า
หิวกันแล้วใช่ไหมครับแกก่อนกินหมูหันก่อนยัง กัดหมูหัน
อืม
กัดหมูหัน กัดเข้าไหมเก๊กัดเข้าไหม อันนี้ใช้ของเราหรือเปล่าเฮียกร กรครับ น่าจะ คือน้ำลายครับ
นี่แหละมันร้อนเลย
ว้าวเสี่ยวหลงเปาคร
ต้องยกคนละช้อนเลยมั้งั
บ
ใช่ไหมครับเอ้ย
เอาก่อนเลยเหรอร้อนนะครับ
เอาไป
เฮียเก๊ครับ
โอ้มันร้อนร้อนเดี๋ยวพายกให้พายกให้
มันคืออะไร
เสี่ยวหลงเปาครับ
เดี๋ยวลงเป่าซาเป่ามีน้ำข้างใน
กินยังไง
นี่ไงก็ค่อยๆยกซดเลย แล้วมันร้อน
เป็นไง
เออข้างในคีบแบบน้องไง ลองคีบแบบน้องก็ได้นี่
ว้าวเป็นไงครับสดชื่น
ทีเด็ด
เด็ดมาก
อร่อยไหม อืม
อร่อยสุดๆเลย
กินอย่างนี้ได้ไหม
ได้
ได้ก็เป็นช้อน
ได้แล้วแต่ถนัด
เป็นไงฮะ อุ่นทอง
ซุปอร่อยไหม อืม
สุดยอดไหม
ครับพี่
ข้าวมันหมู โอ้มีเสียงด้วย
อืม
อ้าว
ขอกินดิบ
ตามไหม
เอาเลย
ลูกกินก็หมดแล้วเนี่ย
ให้ลูกกินก่อน ลูกกินก็จะหมดแล้ว
วิธีฉัน
ไงครับ
เห็น
กรอบนอกนุ่มในไหมครับ
โอ้
พอแล้ว โอเค
หมูกรอบอ่ะ
หมูกรอบทุกคนนะครับโอ้โห
ตื่นตื่นตื่น
อืมคล่องกันเลยอ๋อทานพร้อมกันเลย
อร่อยเลย
เป็นไงครับ โอ้มีเสียงด้วย
เต็มปาก
<laughs> มีเสียง โอ้
หมูกรอบนะครับทุกคน
กรอบไหมครับ กรอบไหมครับ กรอบครับ
อร่อยมาก เลยครับ
ว้า
อันนี้อะไร
ว
ฮะเก๋า
ทานได้หมดเลยครับ
ทานได้หมดเลย
เซตน่ารักมาก
เป็นเซ็ตแบบ
ฮะเก๋าแครอทเขาทำเป็นเส้นน่ารักอย่างนี้นะ
<laughs> ทำเป็นเซตนะครับกินได้ครับ
สายเค้กสายเค้ก
<laughs>
แล้วมาแล้วคุณลูก
ซาลาเปามาแล้วลูก
โอ้โห
ว้าวซาลาเปาร้อนๆมาแล้วครับไส้แดงกับไส้ครีมครับ
ลุย ใครจะกินอะไร ลุยกัน
ก็
ร้อนอ่ะ
นะครับครูแพนด้ากินอยู่ครับ อาเตี่ยของลืออยู่ไหน
เออ กังฟูแพนด้าก็เสี่ยวหลงเปาแหละ
<laughs> อันนี้คือแพนด้าอยากเกต
ใช่ ไม่ในหนังการ์ตูนกังฟูแพนด้านั่นแหละมันกินเสี่ยวหลงเปา
อากอเตี่ยของลืออยู่ไหน
เตียครับ
อาเตี่ยของลือกินซาลาเปาอยู่ อาเกราเตี่ยของลืออยู่ไหน ตุ้มตุ้มตุ้ม อร่อยไหมครับใช่
อืมได้
ครีม
อืม
ตามหา ซื้อเสียของลือ
ตุงจะตุงจะ ตุงจะตุง ยังไม่กิน ตุงจะตุง จะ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 
อันแท้ต้องบอกว่านี้คือถาดที่สองนะครับ
เสี่ยวหลงเปาถาที่สองแล้วครับ
ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าแต่ถาดที่สองแล้ว
เราต้องอร่อยสิครับ
ช่วยกัน
ลุย
3 2
<laughs> ร้อนนะครับ
ร้อนนะ
เดี๋ยวเราใส่นี่ก็ได้จานนี้
ซดเลยเหรอ อืมใช่กัดแล้วน้ำซุปมันแตก
อืม
เอาอีกแล้ว
ขออนุญาต
ดังๆ
คนเราจะบอกว่า อร่อยมากเลยครับ
สุดๆไปเลยใช่ไหมครับ ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ